สวัสดีครับคุณ FC นะครับ นี่นะครับไทยประกันนะครับไทยประกัน วันนี้ลุงเพชร เอารถมาทำอะไรอีกแล้ว รถลุงเพชรเป็นอะไรอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รถลุงเพชรเข้าอู่อีกอะเข้าอู่ซ่อมอีกอะ วันนี้ลุงเพชรก็จะเอารถมาเปลี่ยนแบตนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ลุงเพชร รถลุงเพชรสตาร์ทไม่ติดนะครับ รีบไปรับพนักงานเกือบไม่ทันนะครับเมื่อเช้านี้ ดีครับมีญาติพี่น้องครับมาเข็นช่วยนะเมื่อเช้านี้ เพราะว่าลุงเพชรก็เปลี่ยนไป เกือบ2 ปีนะครับแบตลุงเพชรเนี่ย อันนี้ลุงเพชรก็เลยทำการเปลี่ยนแบตนะครับ หาเรื่องเสียเงินนี่แล้วครับลุงเพชร เสียเงินแต่เช้าเลยวันนี้ ก็แบตก็เกือบประมาณ
ราคานิดนึงครับ
3,000 นะครับ ช่างเขาก็จะมาทำการเปลี่ยนแบตให้นะครับ ราคาเกือบประมาณ 3,000 นะครับ
ราคานี้
โอนได้ไหมครับนี่
ได้ครับ
โอเคครับ3 ครั้งแล้วผมได้เข็นใน3 ครั้งเลย
ถ้าแบตมันเสื่อม
อ่า
ข้ามคืนวันหนึ่งมันก็เริ่มไม่นี่แล้วครับ
อ่า ก็วันก่อนก็ล้างเสร็จตอนเช้าพอตอนเย็นมา ไม่ติดอีกอะ
แบตมันเสื่อมแป๊บเดียวก็เรียบร้อย
อย่างว่าเนาะรถมันนานแล้ว แบตก็เปลี่ยนมาก็2 ปีครับ2 ปีได้2 ปีพอดีเลย รถเราก็ใช้งานทุกวันนะครับ ดูข้างนอกก่อน ให้ช่างเขาทำการเปลี่ยนแบตให้นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าร้านนะครับข้างนอกนะครับ อยู่ตรงไทยประกันนะครับ ก็ถือว่าราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลุงใช้ ประมาณ 90 แอมป์หรือ 100 แอมป์นี่แหละครับแบต มันก็เลยราคาสูงนิดนึงนะครับถ้า 80 แอมป์ก็ประมาณ 2,400 นะครับ ลุงเพชรก็เลยลองใช้ดูว่า 100 แอมป์จะเป็นยังไงใช้ได้นานหรือเปล่าหรือว่า ใช้ไฟได้นานเขาบอกว่าใช้ไฟได้นานเนาะ แต่ระยะการใช้งานเวลาก็ประมาณ2 ปี 2 ปีนิดๆนะครับ แต่คือว่าแอมป์มันสูงก็คือไฟเราใช้ได้เยอะครับ นี่ก็คือบริเวณหน้าร้านนะ หน้าร้านขายแบตเตอรี่นะ โอ้อ้วนจัง เดี๋ยวเราไปดูช่างนะ แล้ว เป็น หน้าร้านนะ หาเรื่องเสียเงินแต่เช้าเลย ขอโทษครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ จะได้สบายใจครับไปวิ่งงานเนาะ นี่ลุงเพชรก็ไม่ค่อยสบายใจเพราะว่า เวลาเราจอดแล้วเราสตาร์ทไม่ติดก็ไม่รู้จะหาใครมาช่วยนะ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับแล้วเราก็ต้องใช้รถทุกวันเนาะ ช่วงนี้ลุงเพชรก็เสียตังค์บ่อยนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ งานเข้าบ่อยเลยลุงเพชรช่วงนี้ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องลุงเพชร Channel ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ